สวัสดีค่ะผู้เรียนในช่วงท้ายนี้ก็จะเป็นสื่อเสริมนะคะเกี่ยวกับเรื่องของหลักการจัดการอาหารที่เป็นเรื่องเฉพาะที่เป็นความรู้ที่สำคัญสำหรับผู้ดูแลผู้สูงอายุนะคะในช่วงเวลานี้ก็ขอเชิญ ก็จะได้แนะนำนะคะวิทยากรคืออาจารย์สุจิตสาลีพันธ์นะคะซึ่งเป็นที่ปรึกษาสำนักโภชนาการกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขนะคะมาให้ความรู้นะคะ ในเรื่องแรกที่จะคุยกันเนี่ยก็คือเรื่องเกี่ยวกับแนวปฏิบัติการจัดการสำหรับผู้สูงอายุนะคะ ซึ่งก็จะมีสองเรื่องที่สำคัญก็คือว่าอันแรกก็คือสารอาหารที่ได้กล่าวไปแล้วเนี่ย จะมีการเน้นนะคะเกี่ยวกับแหล่งอาหารของสารอาหารหลักเนี่ยอะไรบ้างนะคะแล้วก็ลักษณะหรือรูปแบบของการกินอาหารของสำหรับผู้สูงอายุนั้นเนี่ยเป็นยังไงนะคะเอาเรื่องแรกก่อนนะคะก็คือเรื่องของ การจัดอาหารนะคะที่ถูกหลักทางด้านโภชนาการนะคะก็คือสารอาหารแล้วก็แหล่งอาหารสำหรับผู้สูงอายุนะคะเนื่องจากว่าผู้สูงอายุเนี่ยก็จะมีปัญหาที่เกี่ยวข้องกับด้านโภชนาการนะคะทั้งในด้านของประสาทสัมผัสทั้ง5แล้วก็เรื่องของการทำงานของอวัยวะภายในซึ่งเป็นในเชิงของความเสื่อมมากกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเหล่านี้ก็เป็นอุปสรรคต่อการที่จะจัดอาหารให้กับผู้สูงอายุนะคะ อาจารย์คะเรื่องของการในด้านของการจัดอาหารให้กับผู้สูงอายุนั้นเนี่ยจะมีเรื่องของการเลือกสารอาหารที่เหมาะสมยังไงแล้วก็แหล่งอาหารยังไง อยากที่จะให้อาจารย์เนี่ยให้ความชัดเจนเป็นรูปธรรมตรงนี้ด้วยค่ะ
ค่ะ สำหรับผู้สูงอายุเนี่ยนะคะ จริงๆแล้วนอกจากกินอาหารให้ครบ5หมู่เนี่ยแล้วแต่ชนิดของอาหารเนี่ยเราจะต้องเน้นในเรื่องของสารอาหารที่มีในอาหารแต่ละชนิดควรจะต้องเลือกนะคะ ตอนนี้สารอาหารที่เราควรจะต้องให้ความระมัดระวังและควรครบถ้วนก็คือตั้งแต่แรกก็คือคาร์โบไฮเดรตนะคะ คาร์โบไฮเดรตนี่ก็จะมาจากอาหารประเภทข้าวแป้งนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีน้ำตาล มีพวกเผือกมันข้าวโพดต่างๆนะคะ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ย เราควรจะเน้นในเรื่องของ ที่ให้คาร์โบไฮเดรตที่เป็นเชิงซ้อนมากกว่านะคะ อย่างเช่นพวกข้าวนะคะ เป็นข้าวซ้อมมือนะคะแล้วก็เป็นค่ะ
ข้าวขัดสีน้อยค่ะ
แล้วก็พวก ข้าวเหนียวอะไรต่างๆ แต่ในส่วนของน้ำตาลที่เป็นแหล่งของคาร์โบไฮเดรตเนี่ยเราควรจะ ลดหรือว่าให้จำกัดปริมาณนะคะ
ค่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็มีการกำหนดปริมาณที่เหมาะสมซึ่งเดี๋ยวเราจะกล่าวนะคะในบทเรียนต่อไปค่ะ
คุณค่ะ ค่ะ แต่นี้ในส่วนที่2ก็คือโปรตีนนะคะโปรตีนนี่ก็จะมาจากพวกเนื้อสัตว์ต่างๆนะคะหมูเนื้อหมูเนื้อไก่เนื้อวัวเนื้อปลานะคะนอกจากนี้ยังมีในไข่ในนมในถั่วเมล็ดแห้งแล้วก็ผลิตภัณฑ์จากถั่วเมล็ดแห้งนะคะอย่างเช่นถั่วเมล็ดแห้งที่เรารู้ก็เช่นถั่วเหลืองถั่วเขียวนะคะอันนี้เป็นแหล่งของโปรตีนนะคะตอนนี้แหล่งของโปรตีนที่มีคุณภาพดีเนี่ยที่ผู้สูงอายุเนี่ยควรจะรับประทานก็คือไข่กับนม
อืม
นะคะ แล้วก็ปริมาณที่ทานเนี่ยถ้าในกรณีของโปรตีนเนี่ยถ้าที่เน้นก็คือน้ำหนักตัว1กิโลกรัมของผู้สูงอายุต้องกินโปรตีนประมาณ1 กรัม
ตรงนี้ก็ยังงงๆอยู่ว่าเอ๊ะแล้วควรในทางปฏิบัตินี้เราควรจะจัดโปรตีนเนี่ยให้ผู้สูงอายุเนี่ยได้ทานเนี่ยปริมาณเท่าไหร่คะค่ะ
งง วันเท่าไหร่จริงๆแล้วเนี่ยในส่วนของโปรตีนเนี่ยถ้าเผื่อเป็นเนื้อสัตว์สุก2ช้อนกินข้าวนะคะเนื้อปลาเนื้อหมูเนื้อไก่เนี่ยจะมีโปรตีนประมาณ7กรัม
ค่ะ อืม
ถ้าเป็นไข่เนี่ยไข่1ฟองเป็นไข่เบอร์2นะคะก็จะมีโปรตีนประมาณ7กรัมแต่ถ้าเผื่อเบอร์
อืม
ขนาดใหญ่หน่อยก็อาจจะมากกว่านั้นเล็กน้อยนะคะก็เนี่ยค่ะเป็นแหล่งของโปรตีน
ทีนี้ก็ใช้น้ำหนักตัวของผู้สูงอายุเนี่ยเป็นหลัก
ค่ะค่ะ
สมมุติว่ามีน้ำหนัก60กิโลกรัม
60 กิโลกรัม
ก็ควรจะได้รับโปรตีน60 กรัมต่อวันค่ะ
ก็ 60 กรัมใช่ 60กรัมต่อวันเนี่ยจะมาสมมุติว่าถ้ามาเฉลี่ยจากเนื้อสัตว์เนี่ยถ้าเนื้อสัตว์2ช้อนกินข้าวเนื้อสัตว์สุกใช่ไหมคะ 2ช้อนกินข้าวมีโปรตีน7กรัมแล้วเราเอา7เนี่ยไปหาร60ใช่ไหมคะ7
แล้วก็มาเฉลี่ยค่ะ ค่ะ ค่ะ
5 35 7 8 7 9 7 8 56เนาะ
ค่ะ
ประมาณ 8 ส่วน
8 ส่วน
8 ส่วน1ส่วนเท่ากับ2ช้อนกินข้าวถูกไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะนั้นเราจะกินได้เท่าไหร่ก็คือเอา8คูณ2ช้อนที่เขาคือ16ช้อนกินข้าวต่อวัน
ต่อวัน
แต่แหล่งโปรตีนจริงแล้วเนี่ยมันอาจจะมาจากที่อื่นด้วยถ้าเราดื่มนมก็ต้องมาหักตรงส่วนนี้ไป
อืม
แต่หลักๆก็จะ คำนวณลักษณะแบบนี้ไม่ใช่ว่าเนื้อสัตว์1กรัมแล้วมีโปรตีน7กรัมไม่ใช่
อืมส่วนใหญ่จะเข้าใจ
นะคะ หรือว่าใช่ค่ะ
ผิดตรงนี้ค่ะ
ใช่หรือว่าเป็นปริมาณเนื้อสัตว์เลยไม่ใช่นี่เป็นปริมาณโปรตีนที่อยู่ในเนื้อสัตว์เพราะในเนื้อสัตว์นอกจากมีโปรตีนแล้วยังมีไขมันถูกไหมคะ มีวิตามินมีอะไรอื่นๆอีกเนี่ยค่ะ
ค่ะซึ่งตรงนี้ก็จะต้องคำนวณให้ดีค่ะ
คำนวณใช่ค่ะบางคนเข้าใจผิดเอ้ากินเท่านี้เหรอจริงแล้วไม่ใช่นะคะ
ค่ะ นี่สารอาหารต่อไปล่ะคะ
ก็เป็นไขมันนะคะไขมันเนี่ยเราจะพบได้ทั้งในพืชจากพืชแล้วก็จากสัตว์นะคะส่วนใหญ่พืชเราก็จะรู้จักดีเนาะน้ำมันพืชใช่ไหมคะต่างๆน้ำมันถั่วเหลืองน้ำมัน
ค่ะ ค่ะ
ปาล์มอะไรเงี้ยนะคะที่เราใช้น้ำมันข้าวโพดน้ำมันมะกอกหรือว่าในกะทิก็เป็นแหล่งของน้ำมันเนาะ
แหล่งของไขมัน
แต่ถ้าเผื่อเป็นไขมันจากสัตว์เนี่ยเราก็จะเห็นทั้งที่เป็นรูปของน้ำมันโดยเฉพาะใช่
มี มันหมู
มีมันหมูแล้วก็มีไขมันที่แทรกตาม
ค่ะ ตามเนื้อสัตว์
เนื้อสัตว์เวลาเรามาทอดเราจะเห็นว่าน้ำมันมันออกมานะคะตรงนี้
อืม แล้วก็มีปลาบางชนิดที่มีน้ำมันค่ะสูง
มีปลา บางชนิดใช่เช่นปลาสวายนะปลาสวาย
ปลาสวายค่ะปลาแซลมอน
ใช่ปลาแซลมอนในกะทิก็เหมือนกันนะคะต้องระวังเหมือนกันในแกงกะทิในพวก
นะคะ ค่ะ ค่ะ
ขนมต่างๆนะก็ถือว่าเป็นของไขแหล่งของไขมัน
เพราะฉะนั้นเวลาที่เราทานอาหารเราก็ต้องมองภาพรวมเหล่านี้ด้วยว่าเราเลือกแหล่งอาหารตรงนี้เนี่ยมันไม่ใช่ได้สารอาหารใดสารอาหารหนึ่งอย่างเดียว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มันจะมีสารอาหารอื่นๆเนี่ยเข้ามาซึ่งมีทั้งดีทั้งไม่ดีนะคะเพราะฉะนั้นปริมาณที่บริโภคเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่มีความจำเป็น
ใช่ ไม่ดีใช่ โอ้ค่ะ สำคัญใช่ค่ะ
นอกจากสารอาหารที่สำคัญแล้วเนี่ยในเรื่องของหลักการจัดอาหารสำหรับผู้สูงอายุนี่ควรจะมองตรงไหนอีกคะ
ค่ะ ก็มันยังมีในเรื่องของจำนวนมื้ออาหารอีกนะคะบางทีผู้สูงอายุเนี่ยทานได้น้อยนะคะก็ต้องมาแบ่ง
อืม
ย่อยเป็นมื้ออาหารเป็นมื้อค่ะมื้อเช้าก็มื้อสายมื้อกลางวันแล้วก็มื้อบ่ายแล้วก็มื้อเย็นแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยอยากจะเน้นให้ก่อนมื้อเย็นให้หนักไว้ก่อนดีกว่าเพราะว่าพอมื้อเย็นปุ๊บก็อย่าไปทานเยอะเวลาจะนอนจะได้นอน
อืม ย่อยๆอืม ใกล้เวลานอนค่ะ
ค่ะใกล้เวลานอนนะคะสามารถที่แบ่งได้ก็แบ่งไปถ้ายิ่งทานได้น้อยเราก็ต้องมาซอยคนที่ผู้สูงอายุที่จะต้องมีคนดูแลหรือช่วยตัวเองไม่ได้เนี่ยผู้ดูแลจะต้องเตรียมให้นะคะ
จะทำให้นอนไม่หลับ ค่ะ พวกเครื่องดื่มล่ะคะ
เครื่องดื่มเนี่ยควรจะ งดพวกเครื่องดื่มพวกชากาแฟก่อนมื้อค่ำเนาะเพราะว่าเดี๋ยวจะทำให้ผู้สูงอายุเนี่ยนอนไม่หลับเนาะเราก็สามารถที่จะเลือกได้ถ้าอยากดื่มจริงก็เป็นดื่มมื้อเช้าหรือตอนสายก็ได้เนาะนะคะเราก็ไม่ได้ห้ามซะทีเดียวนะคะแต่ก็ต้องดูแลถ้าเรามีปัญหาในเรื่องของเรื่องการดื่มเครื่องดื่มและทำให้นอนไม่หลับอะไรเงี้ยนะคะเราก็ต้องเว้นไปนะคะเพื่อให้ผู้สูงอายุเนี่ยมีสุขภาพที่ดีนะคะ
อืม ทีนี้อาจจะ ถ้าไม่เลือกกาแฟไม่ทานชาพวกชาเขียวชา ใสๆอะไรเนี่ยทานได้ไหมคะ
อ๋อ จริงๆแล้วชาเนี่ยมันก็มีส่วนประกอบของคาเฟอีนเหมือนกันนะคะบางคนก็มีความไวต่อคาเฟอีนใช่ไหมบางทีทานดื่มนิดนึงก็อาจจะมีผลกับเรื่องการนอนแล้วอะไรเงี้ยค่ะเหมือนพวกเหมือนกับเครื่อง
อืม ค่ะ ต้องดูแต่ละคนด้วยนะคะ
ใช่ใช่ค่ะแล้วบางทีก็เป็นพวกเครื่องดื่มพวกสีดำๆเนาะก็จะมีส่วนประกอบของคาเฟอีนใช่ค่ะ
อืมอันนั้นก็ไม่ค่อยดีพวกน้ำอัดลมต่างๆอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เหมาะนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
งั้นสรุปก็คือน่าจะดื่มน้ำมาดีที่สุดใช่ไหมคะ
จริงแล้วเนี่ยต้องดื่มน้ำเปล่าผู้สูงอายุเนี่ยจะเน้นเลยนะคะเรื่องน้ำเปล่าเนี่ยเพราะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาก็จะ
อ่า ค่ะ
ไม่ค่อยดื่มน้ำนะคะบางทีลืมดื่มน้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ดูแลเนี่ยจะต้องพยายามให้ดื่มน้ำนะคะแล้วก็วันหนึ่งเนี่ยประมาณ 6-8 แก้วต่อวันนะคะหรือถ้าอากาศร้อนหน่อยอาจจะดื่มมากหน่อยแค่น้ำเปล่าก็พอแล้วนะคะแต่ถ้าเผื่ออยากอะไรหวานๆมาก
อืม ก็นิดหน่อย
ก็นิดหน่อยได้นะคะค่ะ
ไม่เป็นไร ค่ะ ทีนี้บางทีอาจจะต้องตวงน้ำนะคะ 6-8แก้วเนี่ยใส่ขวดไว้ใช่ไหมคะเพื่อที่จะได้เป็นตัวที่บ่งชี้ว่าวันนี้เนี่ยเราได้ดื่มน้ำเนี่ยเพียงพอกับความต้องการของร่างกายหรือเปล่านะคะ
ค่ะ ใส่ขวดไว้ ใช่ค่ะ ดื่ม พอแล้ว ค่ะใช่ ใช่ บอกเนี้ย
ค่ะ
ทานตรงนี้นะคะใช่นะคะเนี่ยเอาน้ำตรงนี้เอาน้ำสุกต้มสุกสะอาดอะนะคะได้อยู่ค่ะ
ส่วนใหญ่ไม่ค่อยทำกัน ใช่ เอาน้ำ สุก สะอาดใส่ไว้ใส่ในเหยือกไว้นะคะแล้วก็ให้ดื่มจนหมดค่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
งั้น ตรงนี้ก็เป็นแนวปฏิบัตินะคะเกี่ยวกับเรื่องของการจัดอาหารสำหรับผู้สูงอายุซึ่งก็จะเป็นบูรณาการ
ค่ะ ค่ะ
นะคะในภาคทฤษฎีที่พูดไปแล้วเนี่ยนะคะเกี่ยวกับเรื่องของสารอาหารต่างๆนะคะโดยเน้นสารอาหารหลักที่มีความสำคัญต่อร่างกายนะคะก็คือคาร์โบไฮเดรตโปรตีนแล้วก็ไขมันนะคะนอกจากนี้เนี่ยก็คงจะต้อง
ค่ะ
ยังคงต้องยึดหลักธงโภชนาการโภชนะบัญญัติไว้เพื่อที่ใช้สำหรับการเลือกอาหารที่เหมาะสมสำหรับร่างกายต่อไปนะคะค่ะเดี๋ยวพบกันในรายการต่อไปนะคะค่ะ